สวัสดีครับ วันนี้มาวัดป่าเรียนครับตลิ่งชันคือตำบลครับอำเภอท่าศาลาครับ มาเจอสวนทุเรียน สุดยอดสวนทุเรียนเลยครับ ข้างวัดดูดิฮะ สวยมากๆครับ ต้นใหญ่แล้วฮะ สวนทุเรียน สวนทุเรียนใกล้กับวัดป่าเรียน ท่าศาลานครศรีธรรมราชสวยมากๆท่านผู้ชม นี่ นะดูระบบบริหารการจัดการของเขานะฮะสวย นี่ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นของใครแต่บอกให้รู้ว่าสวยมากๆ นี่ดูบริหารจัดการนะ ทำน้ำสปริงเกอร์เนี่ย ใต้ต้นนะโอ้โหสามมุมเลยนะครับ หัวสปริงเกอร์สามมุมเลย ขุดร่อง ดูเป็นแนวนะฮะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนโอ้โหแม่เจ้าไม่รู้จะอธิบายไงฮะไม่เจอเจ้าของ แต่ไม่เป็นไรนะขอถ่ายมาให้เพื่อนๆดูครับ เขาขุดร่องนะขุดร่อง มีระบบน้ำอย่างดีเลย ดูก่อน ดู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 โอ้โหยาวไปนู่นเลย ข้างหลังวัดก็มีสวนทุเรียนด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค ให้ดูว่าของก็สวย ทุเรียนใบเขียวจะหุ่มเลย สวยจริงๆ โอ้แม่เจ้า ทุเรียน สุดยอดสวนทุเรียนแล้ว นี่